วันนี้เรามาเช่าอุปกรณ์สกีด้านนอกแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินเล่นกัน วันนี้เราออกช้านะคะ เนื่องจากเราเหนื่อยอ่อนเมื่อยล้ามานานแล้วนะ
ใช่แล้วโรงแรมอันดี
คุณลุงก็ จัดการให้เราทุกสิ่ง นี่รองเท้าเราก็ได้กันมาแล้วคนละคู่สองคู่ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสกีตอนช่วงบ่ายกันวันนี้ นะ
ถ่ายไว้สักนิดนึง
นี่ ใช่เราเช่าสกีแล้ว2 วันเขาบอกว่าให้มาจ่ายพรุ่งนี้ตอนคืน
ไม่ค่อยรู้จัก
คือเราอะไม่ได้จะโกง แต่ว่าเขาไม่กลัวโกงใช่ไหม
เลยทำให้เราจะโกงแล้วตอนนี้
สะกดคำว่าโดนโกงไม่เป็น
เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะโกงเนี่ย
ใช่ใช่
5 โมงเขาบอก5 โมง
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
เขาปิดทุ่ม
ตลาดน้ำมันอีกอะ
กินเลย
อ๋อ
แล้วก็
มีกระดองปูหนึ่งอัน แล้วก็ยากิโซบะ ไก่และไก่อ่ะป๊าป๊ากับลูกมานั่งด้วยกันกินด้วยกันไป
ไก่นี่น่ากินอ่ะ เดี๋ยวเล็ก
ป๊าป๊า
ดีแล้วเนี่ยจานกระติ๊บเดียวเอง
ลูก
อันนี้เป็นข้อไก่
อ๋อ
เหรอ สั่งเพิ่มเลยก๊อฟอันเนี้ยว่าอร่อยนะสั่งเพิ่มเลย
อาหารกลางวันของเราวันนี้
อันนี้เป็นข้อไก่
เป็นไฟมันมีน้ำมัน
อร่อยข้อไก่
อร่อยอร่อย
เช็ดมือ
ไก่เฟรนช์ฟราย
เอาเก็บกินยากิโซบะไหม เนี่ย
หอมมาก
ดองปูมันปิว
โอ้
ปกติแล้วกระดองแล้วเท่าไหร่นะ แพงอ่ะ
400-500-600 อ่ะ 400-500อ่ะ
เออ อันนี้100 กว่าบาทอ่ะ แบบว่า
ใช่ 300 เยน
300 เยนเท่านั้น
อ๋อ ถูกจัง อร่อยไหม
หอม
อร่อยนะ
หอมหอม
อ๋อของปัทมา
โอ้ปัทมาสั่งเซต
โอ้ไม่เหมือนในรูปเลยอ่ะ
ตรงปกตรงปก อันนี้ของพลาวลูก อ่ะพ่อเอาอะไรออกให้ลูกก่อน อันนี้ของน้องเซตโตะแต่ก็ไม่แพงด้วยนะ
อืม
หนูว่านะ สักส่วนหนึ่งอะดังแน่เพราะว่า
เซตเนี้ย 300 กว่าบาทใช่ไหม
ของพาวเนี่ย 600 700 เยน
ซีรีส์เพราะเราคู่กัน
เหรอ
เนี่ย700 เยน
ถูกมากอะแต่ละอย่าง
ก็ดูเนี่ย
700 เยน
อันนี้ใช่ไหม TikTok มันก็
เนี่ยดูดิอันนี้ก็
ไม่ถึง 200นะเนี่ย
คิดถึงสารวัตรไทยคิดถึงสารวัตรไทย
300 กว่าบาทดูเซตดิ
ไทย
เออไม่ประเทศไทยไม่ต้องมี1,000อ่ะ800ราคาเหรียญเดียวกัน
อันนี้เราได้นั่งกอนโดล่าใหญ่เลย ขึ้นสูงด้วยนะเนี่ย จะบอก ขึ้นไปลิบๆ วันนี้เรามาเล่นสกีที่ Furano ก็เริ่มละลายแล้ว แต่ก็ยังพอได้อยู่นะ ขอดูข้างหลังหน่อยนะ
น้อง
นี่ อันนี้ก็คือวิวขึ้นไปให้สุด
ขึ้นไปให้สุด ขึ้นไปให้สุด
อย่าหยุดอยู่ตรงนี้
ชันเหมือนกันนะเนี่ยถ้าตรงนี้เราไม่ชัน
ชันมาก
อย่างเงี้ยดีสองทีแต่ลงขึ้นแค่นี้ผมว่า
นะเดี๋ยวเราก็จะไป
easy เวอร์
เรื่อยๆ
easy มาก
เป็นไงบ้างคะลูก กระเช้าใหญ่เลย กระเช้าใหญ่โต เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู่น นู่น โน่นโน่นโน่น ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองเล่นสกีกัน เป็นไงคะลูกกินลายที่นี่ไหวไหม
แต่ว่า ไม่กิน
ไม่กินไม่ไหวกินลาย ญี่ปุ่นนี่สุดยอด <laughs> แต่วิวสวยหิมะกำลังตกเลย
กินลายที่ไม่ใช่กินลาย
กินลายที่ไม่ใช่กินลาย โอ้โหแบบว่าสไลเดอร์กันลงมาดีกว่านะรอบหน้า
ใช่รอบต่อไปจะสไลเดอร์ลงมา
สไลเดอร์ลงมาแล้วนะ ไม่ไหวนะคะแบบนี้ นี่ละสเลดเราสวยสกีเราสวย สีสวย แล้วมันเลี้ยวยากมากเลยอะ
หิมะ
เดี๋ยวเราจะถึงทางที่เราจะไปเล่นสกีละ วิวก็จะสวยนิดนึงมาดูว่าโลสกีที่นี่เราจะ ไหวไหม
ชันนะชันนะ
จะไหวไหม
ชันนะ
จะไหวไหม
เก็บหมดเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน
ตอนนี้เราขึ้นกระเช้าหิมะตกหนักมากเลย ดีใจได้เห็นหิมะเยอะๆ โอ้หิมะลงมาเรื่อยๆ นี่ป๊าป๊ากับมาม่านี่อยู่หน้านี่เราอยู่นี้ หิมะตกเห็นไหมเกาะหัวขาวเลย <laughs> ดีใจดีใจมีหิมะแล้ว นี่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  หิมะตกเยอะแยะเลยค่ะ หิมะตกนะ สวย อากาศดีเลยตอนนี้ ดีงาม หิมะตกค่ะ <laughs> ฟินไหมลูก ฟินไหมคะ ฟินเลย หิมะตกเต็มไปหมดเลย ที่นั่งเราเต็มไปด้วยหิมะ อยากเก็บหิมะกลับบ้านจัง <laughs> หิมะเต็มเลย ไม่รู้จะเห็นไหมนะ หิมะตกเป็นสายเลย ละอองเรามา ตรงนี้แสงไฟสวยเลย อยู่ตรง Furano สกีรีสอร์ท
ตรงนี้เขาเรียกนิงเกิลเทอเรส
นิงเกิลเทเรส นั่น ถ่ายคุณชายอีกแล้วนะ <laughs> โอป้าโอป้าเกาหลีมา
ป้าหรือกาดหน้าร้าน
<laughs> กาดยืนเฝ้าหน้าร้าน
พอไหม
<laughs> นะ โอป้ายืนเฝ้าหน้าร้านอยู่ โอเค เดินไปดูข้างในกันอีกนิด ก็จะเป็นร้านขายของนะ ข้างในก็จะมี แบบเหมือนงาน handmade อะไรทั้งหลาย นะ แล้วก็มี ร้านว่างให้เช่าด้วย <laughs> มาขายอะไรกันดีไหม แล้วก็พวกนี้น่ารักมาก แสงกำลังสวยเลย ตอนนี้ ก็เดินเรื่อยๆ อากาศดี มีหิมะตกบางๆ ตอนนี้ นะคะ โอ้ย เย็นสบายชื่นใจ ส่วนมากเขาด้านในเขา no photo ไม่ให้ถ่ายรูปด้านในเลย เพราะว่าเป็นงาน handmade นะ ก็เลยไม่ค่อยได้ให้ถ่ายรูปเท่าไหร่ มีร้านกาแฟแต่ปิดแล้ว ส่วนมากจะเป็นร้านขายของที่ระลึก โอเค ขอไปเดินแป๊บ เดินฟินอยู่ในนี้ก็ สวยดีนะ แสงกำลังสวยเลย ร้านรวงต่างๆก็ มีความน่าสนใจ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายในร้าน ข้างในนี้โหของ น่ารักมาก ซูมลองเข้าไปดู จะเป็นประมาณแบบเนี่ย handmade ทั้งนั้นเลย เครื่องหันหมุนได้ ร้าน จื้อนี่ คณะ ครอบครัวเราอยู่ในโน้น เราออกมา มาม่าหมักหมูทำกะเพราวันนี้ป๊าป๊าทำอะไรคะ
ปอกกระเทียม
ปอกกระเทียมผัดกะเพรา
ไหนดูสิ
แล้วก็นี่ในหม้อเสร็จแล้วจะทำต้มยำต้มข่ากุ้ง
นี่
แต่ว่าใส่เห็ดไปแล้วหน้าตาเป็นประหลาด
นี่
ดูสิแม่พลอยซาซิมิแม่พลอยอยู่บนโต๊ะไหน
นี่สวยงาม
นี่
ไหนซาซิมิแม่พลอย
จะไปดู
แล้วก็มีปลาแซลมอน
นี่ซาซิมิแม่พลอยสวยเหมือนที่ร้านทำ
แล้วก็มีแซลมอน
แซลมอน อันนี้แม่พลอยก็ทำ เจน
เสร็จแล้วมีไข่ มีต้มข่ากุ้งแล้วก็บนโต๊ะ
ต้มข่ากุ้ง
นู่นนะ
บนโต๊ะ นี่ ว้าว
มีก้างไหม
นี่
ว่าไม่มีแต่ลูกก็ช่วยดู
มาเล่นสกีกันอีกหนึ่งวัน แค่ใส่ รองเท้าก็เหนื่อยหอบฮอกแฮก แต่ละคน
แค่ยัดเท้าลงไป
<laughs> ใส่รองเท้าเราก็เหนื่อยกันแล้วนะคะ พาวโชว์วิธีใส่รองเท้าหน่อย อ้าวปิด ปิด ปิด รัด ไหนพ่อเอ็มใส่เสร็จหรือยัง <laughs>
ได้แล้ว
มันเป็นการกระทำที่เหนื่อยมาก <laughs> โอ้ยอายกันแบบว่าสุดยอด เดี๋ยววันนี้เรามาดูหิมะว่ามันละลายไปอีกหรือยัง หรือว่ามันมาเพิ่มจากเมื่อวาน แต่เหมือนจะละลายอีกเลยอ่ะ ดูจาก ลานที่ลงมาตรงนี้มันมี
อยู่ที่ยอดไม้อะว่ามี
ดำๆไม่มีแล้ว
เมื่อวานมันมีนะ
วันนี้อีก 12 องศาด้วย เริ่ม โอเค ยังไม่จบแค่นั้น เราต้องถือ แผ่นสกีขึ้นมาอีก หนูเลือก ถุงเท้า ถุงมือ โอเค วันนี้เราก็ขึ้นกอนโดล่าจะไปเล่นสกีอีกแล้ว น้ำแข็งเริ่มละลายเยอะ วันนี้คนเพียบเลย นี่แม่พลอยขึ้นมาเล่นหิมะด้วย อยู่ริมโน้นริบๆ นี่ขึ้นกอนโดล่ามาเรื่อยๆนะคะ น้ำแข็งเริ่มละลายแล้ว วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่จะได้เล่นสกี แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ ไปทำอย่างอื่น
ไปโอซาก้าอุ้ยนี่ไงนี่ไง
อันนี้นั่นน่ะกระเช้าเร็วมาก กระเช้าเร็วมาก แบบว่าอย่างซิ่ง โอเค เดี๋ยวดูวันนี้เราจะเล่นได้แค่ไหนเนี่ย น้ำแข็งละลายหมดเลย วันนี้อุณหภูมิ 12 องศา แม่พลอยกับพ่อเอ็มอยู่ทางโน้น
ถ้ากว้างหน่อยก็ลอง
วันนี้ไม่ได้สไลเดอร์ลงมาเลย ล้มนิดหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ พยายามหัดเข้า หัดเข้า
ใช่นะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปอีก
ต้องเป็น
เดี๋ยวเราต้องเป็น
ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
อะไร
intermediate
<laughs> จะได้ไหม เดี๋ยวลองดู ฝั่งทางนี่ก็สวย วันนี้หิมะไม่ตกแล้ว เมื่อวานเรานั่งก็ หิมะตกนะ
ร้อนมากเนี่ย
ตอนนี้
12 องศา ร้อนมากเหงื่อเต็มชุดสกีเต็มข้างในเนี่ยเปียกหมดเลยเนี่ย
ใช่
ข้างในชุ่มฉ่ำ
<laughs> วันนี้หิมะก็เริ่มละลายไปอีกแล้ว
ถ้าอากาศอย่างนี้ไม่เกินอาทิตย์เขาต้องปิดลานสกีแล้วแหละมันละลายหมดแล้วเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเรา ไปสกีกันต่อ ไถลงมาแล้วนุ่น เล่นสกีไม่สะใจลงมาเล่นสเลดต่อ ไถไม่มาเลยป๊าป๊าบอก เนินมันไม่สูง ไม่งั้นต้องไปไถจากบนนู้น ปีนขึ้นไปเล่นตรงนู้น
เอาขาขึ้นจะได้เร็ว
ลงมาไหมลูก น่ะเปาลงมาแล้ว อามินนี่ลงมา พาวระวังน้องลูก พาวระวังน้องข้างหลัง
ด้านซ้าย ด้านซ้าย
จริง
มินนี่มามินนี่มา มาพักขา ขอพักขาหน่อย ไม่ไหวแล้ว ไม่
อะไรเนี่ยวันเนี้ย อยู่ก็แข็งแกร่งขึ้นมาถ้างั้นข้าวเข้าไม่กิน
ได้พักขาเลย พักสกีมาปั้น snowman นี่ snowman ของฉัน
แล้วมาม่าจะเอารูปลง YouTube ไหมคะ
นี่ snowman ของฉัน มีเด็กๆปั้นอยู่ตรงนู้น อันนี้ของฉัน
มาม่าถ่ายคลิปเหรอคะ
<laughs> snowman ของฉัน น้องโนแมน
ทำไมมาม่าชอบถ่ายท่ายาก
น้องโนแมน มาแล้วป๊าป๊ามา ทีละคนมินนี่ ป๊าป๊ามา มินนี่มาเผาใจสาย พ่อเอ็มป๊าป๊าบางบาง
เดี๋ยวนะถ่ายให้พ่อเอ็มด้วย
มาแล้วหนึ่งชุด
มินกินกับข้าวไหมเอาข้าวเพิ่มไหม
ของพา ว
เดี๋ยวไม่กินแล้ว
ข้าวอีโอ
น่ากิน
แกงกะหรี่หมูทอด
คัดเร
ไหม
Thank you
สิ
กินเลยลูก
อีกชุดหนึ่งเป็นแกงกะหรี่หมูทอด
เดี๋ยว Omelette on curry.
ออมเล็ต
โอเค
นี่คือจานดัง
โอ้อันนี้คือจานดังของร้านนี้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมารอเปิดหม้ออันนี้ดูมันจะข้าง
ครับสวัสดีครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่ะแม่
ในจะมี เนื้อกวางเนื้อไก่เนื้อเป็ด
ฝั่งเลเซียครับแม่
ซอสเนี่ย
เรามาเปิดดูกัน
ไอเรื่องนกเข้าอะไรนั่นนะ
ทำดีๆสิลูก
ใช่ไหมครับ
มันบอกเขาบอกว่าหม้อร้อนเราต้องใช้ไอ้ผ้านี้จับนะ
โอเคโอเคเมื่อกี้คุยกับคุณหมิงแล้ว
มันเป็นซอยซอสหรือเป็น
เมื่อกี้คุยกับคุณหมิงแล้ว
ขอยื
ซอส
บอกว่าเดี๋ยวน่าจะเป็น
มจับแป๊บหนึ่ง
ช่วง
โอ้โหหนัก
หลังสงกรานต์นะครับ
ตะเอ
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกรอก่อน
เขาอาจจะเก็บแค่นี้ละมั้ง
ไม่เกินวันที่ 20 ไม่ประมาณไม่ 18 19 20จะจัดทีมช่าง
โอเคเดี๋ยวกินข้าวกัน
ลองกิน
ชิมไหม
ได้เลย
ข้าวๆ
ชิมไหม
ไหนลองชิมสิป๊าป๊า
ก่อน
เนาะเนาะ ได้ครับ
น่าจะใช่ป่ะไม่ใช่
ครับผมขอบคุณครับ
ทำไมเป็น
กินแล้วจะบอกว่าไม่อร่อยอ่ะ
ใช่
ได้ไหม
บอกด้วย ไม่อร่อยเลย
อืม
เขาไม่มีซอสอื่นหรอมั้ง
อร่อยไหมจริง
อร่อยอร่อย
แม่ต้องลองถาม
ๆ สั่งไอติมไปเป็นไอติมผัด เดี๋ยวมีเบอร์รี่ทั้งหลายแหล่นะ เอามาผัดให้เราแล้ว ตู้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  โคน แค่นี้ เผาได้ อันนี้ ถนนหนทางที่นี่เป็นบล็อกบล็อกสวยงาม
ดูฝาท่อดูฝาท่อ
ฝาท่อ
นี่ต้องฝั่งนู้นนะคุณละ
ลายสวย ไป เข้ามาดกันซื้อกุ้งหน่อย วันนี้เราทำกับข้าวกินกันแบบว่าเก็บของเหลือในตู้เย็นให้หมดนะคะ มีสารพัดเลยยำมาม่าต้มยำกุ้งผัดผักไก่ทอด
ทอด
ผัดเห็ดน้ำมันหอยไม่ใช่เห็ดเห็ดน้ำมันหอยด้วยแล้วก็หอยเชลล์น้ำมันหอยด้วยนะคะกินแกล้มกับไว
เกิดเป็นหอยแล้วยังต้องทอดกับน้ำมันหอยอีกนะ
น์
เสียสปอกสีแย่เลย
ไหน
นี่ไง
โอเคกินข้าวกัน ผลไม้อย่างแรกที่ต้องเก็บกินก็คือสตรอเบอรี่เม็ดใหญ่มากลำบาก
ลำบากใจมากเลย
แล้วเด็กๆก็กินแม็
ใจมากเลยใช่ไหมคะ
กอะไรกัน ไก่แม็กกันเหรอ หรือว่าเบอร์เกอร์หรือว่าอะไร
โอ้ยลำบากใจมากเลยอะสตรอเบอรี่เราเม็ดใหญ่มากอ่ะมินนี่หยิบมาดูสักหนึ่งเม็ดสิคะ โอ้โห ป๊าป๊ากินน้ำเก๊กฮวยด้วยเก๊กฮวยซัปโปโร
เออลูกใหญ่ว่ะ แพงไหมเนี่ยแม่
วันนี้เราจะออกจากซัปโปโร
เออไม่ใช่หรอก
ฮอกไกโดนะคะ ก็เริ่มต้นวันด้วยการมาช้อปปิ้ง ร้านมือสองต่อ <laughs>
อยากได้กระเทียม
เดี๋ยวรอ จะ ต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มอีกไหม <laughs> ระหว่างประเทศพอแต่ว่าในประเทศไม่พอ ช้อปปิ้งเรื่อยๆก่อน วันนี้เราจะมากิน ข้าวกลางวันร้านนี้นะร้านนี้ มันเด็ดตรงที่มันเป็นตำนานของเราเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> เราเคยมาแมวรถมารถมาเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งทำให้ระบบเขารวนไปหมด <laughs>
ยืนตรงนั้นแหละ
กินซูชิสายพานนะวิ่งมาแล้วอูนิ ปลา อันนี้อะไรปลาหมึก
หมึกหมึก
โอเค
นั่น
กำลังมาทยอยมาเรื่อยๆจะมาทางนี้ขอดูหน่อย
มินนี่
มายังไม่มา
เฉยๆใช่ไหม
มีเดี๋ยวมีเนื้อมาวิ่งมานะ
อ่า
ปูดปูดเอามาข้างบนนะมีมาข้างบน
อุ้ยจานมัน
ตั้งแต่เรามามันก็เลยเริ่ม
เปลี่ยนระบบไปเลย
เปลี่ยนระบบ
ไม่ต้องจานหมุนหมดแล้ว
เก็บใส่ได้ด้วย
สั่งเป็นจานไป
มีอะไรเนื้อก็กินเนื้อ แบ่งกับพ่อเอ็มคนละคำ แวะมาที่วัด มีระฆังใหญ่โตมาก ตอนนี้เรายังจะไปหาพระที่อยู่ในครอบแก้วไม่เจอ เดี๋ยวเราต้อง ขับรถเข้าไปข้างในอีกนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สวยดีใหญ่โตโอฬาร ไปดูตามหาพระก่อน ก่อนจะไปเจอพระพุทธรูป ก็จะเจอรูปปั้นโมไอเต็มไปหมดเลย
เออมินทำเหมือนเลยตรงจมูก
เต็มเลยค่ะ เป็นรูปปั้นโมไอนะคะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็น พระอยู่ด้านล่างนั้นเห็นเศียรพระไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนั้น โอเค ในที่สุดเราก็เดินมาจนถึงพระพุทธรูปที่อยู่ใน ครอบ ปกติตรงนี้ก็จะมีทุ่งดอกไม้ แต่ตอนนี้ ดอกไม้ ยังไม่ออก นี่ ด้านในจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ โดนครอบด้วยโดม มีเศียรของพระโผล่ขึ้นไปพ้น แม่พลอยทำไมเราต้องมาที่นี่อ่ะ
เป็น ไดบุตสึที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่เลย
อ๋อ
เป็นสถาปนิก ดังระดับโลกเป็นคนสร้างขึ้นมา
องค์เบ้อเร่อเลยค่ะ
อ่ะถ่ายรูปครับให้มา
ตรงองค์พระก็มีสโตนเฮนจ์ ด้วย ลมแรง อากาศหนาว ฟินเลยเดินไปเดินมาแถวนี้ นี่ 6 วันที่อยู่ที่ฮอกไกโดนะ วันนี้วันสุดท้ายเดี๋ยวเราจะ7 วัน เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ โอซาก้าไปยูนิเวอร์แซลกัน ตอนนี้เรารอเครื่อง พากินไอติมนะ เดี๋ยวเราไปต่อที่โอซาก้ากัน